อยากมีชีวิตคู่ที่ดีครับ ใครๆก็สามารถเลือกได้ครับ คู่นี้ก็เช่นกันครับ กับเมืองวิกตอรี่ครับที่ใฝ่ฝัน แต่ยิ่งอยู่ไปก็มีเรื่องน่าสงสัยครับ ตกลงแล้วที่นี่คืออะไรกันแน่ครับ นี่คือหนังครับที่เต็มไปด้วยปัญหาระหว่างการถ่ายทำครับ ก่อนที่จะถูกปลดนะครับโปรแกรมฉายในบ้านเราครับ ที่บ้านเราเนี่ยไม่มีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้ครับ กับเรื่อง Don't Worry Darling ครับ ตอนนี้นะครับเพิ่งได้ดูนะครับเพิ่งได้ลงสตรีมมิ่ง Netflix แล้วก็มีทาง HBO Go ที่ไปลงไปก่อนหน้านี้นะ เห็นว่าน่าสนใจมากๆเลยลองไปดูครับสรุปแกสนุกนะ มาดูได้เพลินๆครับ ถือว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่เล่าเรื่องถึงวิวัฒนาการด้านเทคโนโลยีที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับผม แต่เอาจริงๆครับก่อนตัวหนังเนี่ยจะได้ฉายในโรงภาพยนตร์ครับก็เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆ มากมายเลยทีเดียวครับสามารถเข้าไปหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับผมแกมันเยอะมากไม่สามารถเล่าได้หมดครับ ซึ่งก็มันกระทบด้วยถึงตัวหนังครับทางด้านรายได้เนี่ยหนักมากๆครับผมแล้วก็ฝั่งของนักวิจารณ์ก็ให้คะแนนน้อยด้วยนะจนทาง Warner Brothers เองครับทำการถอดหนังเรื่องนี้ฉายออกจากโปรแกรมในบ้านเราครับก็คือไม่มีโอกาสได้ดูในโรงหนังบ้านเรานั่นเองครับผมเอาจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงเบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผมนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงหนังกันมากดีกว่าครับผมเป็นเรื่องราวนะครับของคู่รักครับที่อยากจะมีชีวิตคู่แบบลงตัวครับจึงได้ย้ายนะครับทำการมาอยู่หาที่ตัวหมู่บ้านวิกตอรี่ครับผมที่นี่เนี่ยพร้อมทุกอย่างครับผมแต่แค่มีกฎง่ายๆครับแค่อย่าเข้าไปในสถานที่ต้องห้ามครับและที่สำคัญเลยครับสามีของทุกครอบครัวเนี่ยต้องไปทำงานครับเป็นโปรเจกต์ลับครับซึ่งก็นำโดยคุณแฟรงค์ครับผมคนนะฮะที่มีผู้ชายเนี่ยอยากจะบอกว่าแกทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้ชายอยากร่วมงานกับเขามากๆนะซึ่งนะครับทุกอย่างเนี่ยกำลังไปได้สวยครับจนนางเอกครับได้เห็นครับกับอะไรบางอย่างครับเป็นเครื่องบินครับตกลงมาครับด้วยความที่เธอหวาดกลัวว่าจะมีคนเป็นอะไรไปครับเธอเลยได้ไปดูนะครับแล้วก็พบกับสิ่งที่ไม่ควรรู้เข้าครับและหลังจากนั้นเองครับก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายครับตามมาหลอกหลอนเธอครับเธอรู้สึกว่าเห็นภาพหลอนต่างๆครับและก็รับรู้ถึงความลับบางอย่างเกี่ยวกับเมืองที่เธออยู่นี้ครับแต่ไม่มีใครกลับสนใจเธอเลยคิดว่าเธอเป็นบ้าด้วยซ้ำครับแม้แต่แฟนของเธอเองครับเธอเนี่ยจะต้องรู้ให้ได้ครับว่าที่เนี่ยคืออะไรและมีอะไรซุกซ่อนอยู่กันแน่ครับกับตอนจบที่แบบว่าแกมันก็แอบพลิกไม่น้อยเหมือนกันนะแต่ว่าตัวหนังตัดจบดื้อๆเลยทิ้งเราไว้ตรงนี้เลยซะงั้นครับผมโดยรวมถือว่าโอเคใช้ได้ครับแต่อาจจะไม่ได้ขยี้ปมหรือว่าเข้มข้นขนาดนั้นนะตัวภาพเนี่ยจะใช้ภาพจำลองความรู้สึกนะครับของตัวละครนะบ่อยๆบางทีเราดูแล้วอาจจะงงนิดว่าอันนี้ภาพจริงหรือว่าภาพที่เขาจินตนาการขึ้นมาครับแล้วก็แอบหลอนเสียงมากๆเลยแกใส่เสียงคนเข้ามาคือเราแทบจะเป็นประสาทไปกับนางเอกเลยเดียวครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยต้องยกให้กับฉาก sex scene มากแกเรื่องนี้ทำถึงพริกถึงขิงมากๆเลยเดียวครับผมใครสนใจนะครับก็ลองไปหาดูได้กับหนังเรื่องนี้ครับทั้งทาง Netflix เองแล้วก็ทาง HBO Go ครับ